ครับสวัสดีครับวันนี้ Iron James Channel ครับ <coughs> เอามาเปลี่ยนกลอนล็อกประตูม้วนครับผม อ่าครับประตูม้วนวันนี้ก็มีโอกาสเข้ามาซ่อมประตูม้วนให้ทางลูกค้านะครับก็ นะครับผม อ่าประตูม้วนก็อาการหนักเหมือนกันนะครับซ่อมประคองอาการไว้ก่อนว่าไอ้ของเจ้านี้นี่คือเอ่อ ใบเบียดนะครับ เพราะว่ากิฟ กิฟล็อกพวกนี้ กิฟล็อกมันหายนะครับผมก็ ช่างทำการปรับตั้ง ช่วยประคองอาการไปก่อนนะครับอ่าทีนี้ก็เรามาเปลี่ยน ชุดกุญแจตัวนี้ก่อนนะครับผมอ่าก็ต้องไปดูกุญแจเดิมหน่อยนะครับ กุญแจเดิมมันพังนะครับผมเนี่ยครับมันถอดไม่ออกแล้วนะครับเราก็จะเปลี่ยนกุญแจตัวนี้ อ่าครับกุญแจตัวนี้ก็จะ มาดูด้านในกันนะครับผม ดูด้านในกันก่อนอึ๊บอืม นี่นะครับ กุญแจของประตูม้วนก็จะมีขาอยู่อย่างนี้นะครับ ครับนะครับก็จะมีขาเนี่ยขาตัวนี้ก็จะเกี่ยวกับชุดนี้เวลาบิดปุ๊บมันก็จะไปแทงด้านข้างนะครับผม แทงด้านข้างกับเสาอ่านี่นะครับขาตัวนี้เดี๋ยวจะงัดออกก่อน โน้นนะครับอ่า โอ้โห อะไรครับเดี๋ยวก็ออกได้ เดี๋ยวว่าจะคลายสกรูคลายสกรูแค่ นะครับนี่ครับสกรูที่ติดอยู่ในหนึ่งกับสองตัวแค่นั้นเองเพราะว่าตัวนี้เขาเชื่อมมาแล้วตัวนี้เขาเชื่อมมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็ยกชุดตัวนี้ใส่เลยนะ คลายสกรูตัวนี้ออกก่อน ขาตัวล็อกเนี่ยมันจะมาล็อกกับตรงนี้เวลาเราบิดกุญแจ นี่นะครับนี่ครับนี่นี่นี่ตะขอเล็กๆเนี่ยครับขาเนี่ยมันจะมาล็อกกับตะขอเล็กๆนี่อยู่ ให้ประตูอยู่นะครับซ้ายขวา อ่า ลักทุเลหน่อยครับผม เอามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขันตัวนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวครับตู้ก่อนถอดไม่ออกนะครับอ่า ถอดตัวนี้มันดัดก่อน อ่า ครับ ไอตัวแส้ตัวนี้นี่มันจะยันนะครับผมนี่งอเดี๋ยวดัดให้ตรงก่อนมันจะยันออกด้านข้างนะครับ เนี่ยสำหรับซ้ายขวาของประตูม้วนนะครับผม หลักการของกรประตูม้วนง่ายๆเลยครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย นี่มีโอกาสมาซ่อมก็เลยมาถ่ายให้ดูครับผมเปลี่ยนกรด้วยแล้วก็มาเซตบาน นี่ก็ใช้ของเก่าได้เลยนะครับผม ว่าตัวเสื้อตัวนี้เขาเชื่อมติดไปแล้วก็ไม่จำเป็นก็ คลายสกรูตัวนี้ออกมาอันนี้กุญแจมันพังนะครับผม ทิ้งไป โอเค นี่ก็ เหมือนเดิม
คนละลูกเนาะ
อ่านี่ อ่าขันสกรูใส่สกรูอยู่สองตัวเหมือนเดิม
คนละลูกเลย
คนละลูก ขันขันมองมันเข้าไปก่อน อ้าว รูมันค่อนข้างเยื้องกันนิดหน่อยนะครับผมก็ค่อยๆขันสกรูเข้าหา ก็เอาอ่า เขายึด อืม
ไปก่อนรอดจังเลย
ไปก่อนลอง อ่าได้อยู่ได้อยู่ อ๋อ โอ้ไปอยู่วะ บิดเหรอลองบิดเหรอ อ่านะครับพอบิดบิดนะครับมันก็จะดันซ้ายขวาออกไปเวลาบิดหลักการง่ายครับกุญแจ เนี่ยประตูม้วนเนี่ยครับมันก็จะดันตัวเนี้ย ด้านข้างเนี่ยเห็นไหมครับอ่าเข้าออกเข้าออกเนี่ยไปยันกับตัวที่เป็น อ่าตัวเหล็กแบนที่เราเชื่อมติดกับตัวฐานข้างไว้อ่าครับผมอ่านี่ก็ ใส่ได้เลยเนาะยกใส่ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาถ่ายให้ถ้ามีงานปรับตั้งจะถ่ายตอนปรับตั้งให้ดูนะครับผมคลิปนี้ก็เอาซ่อมตรงนี้ไปก่อน อ่า อ่าโอเคครับเรียบร้อย นี่ก็จะเป็นเสาของเขานะครับที่เราจะใส่ ระยะระหว่างระยะสองบานนี้นะครับผมเป็นตัวเป็นเสากลางนะครับถอดออกได้ ประตูรั้วประตูนี้สามารถเปิดทางซ้ายทางขวาได้นะครับผมบานเล็กก็ได้บานใหญ่ก็ได้นะครับผม ถ้าเราเข้าออก แต่ว่าตรงนี้ต้องบังคับด้วยบานใหญ่เพราะว่าประตูเป็นประตูบานเลื่อนแบ่งสี่ชุดใหญ่นะครับผม อันนี้ชุดใหญ่ปุ๊บก็เปิดต้องเปิดกลางอ่าครับบานนี้ก็เลยใช้บ่อยกว่าเพื่อนนะครับ ก็ค่าจะเจ็บหนักสาหัสเอาการเยอะอยู่ตอนนี้ก็ซ่อมประคองประคองเอาการไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตึกนี้เป็นตึกที่ลูกค้าเช่าครับไม่ใช่ของเจ้าค้าเจ้าของนะครับก็ ให้ใช้งานได้ไปก่อนนะครับผมการจะลงทุนก็ตอนนี้ก็เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีก็ประคองอาการให้ลูกค้าไปครับอะไรที่เปลี่ยนได้ ซ่อมได้แล้วก็ซ่อมไปนะครับผม อ่า ไปครับเรียบร้อยแล้วก็ล็อกไป ช่วยๆกันไปนะครับ แล้วก็เป็นกร
อันนี้สามโลนะ
อันเก่านะ นี่เป็นตัวเก่าบี้บี้ กุญแจคาออกไม่ได้ ของใหม่ ดูของใหม่
พี่ขอเอาขอบัตรไปถ่ายเอกสารได้ยังไง
อ๋อได้แล้วแป๊บ ตอนนี้ก็ทดลองดูแล้วครับใส่เสาประคอง เสาไปแล้ว ช่วยกันให้เยอะนะเยอะเยอะที่สุดนะครับผม ของเดิมบานมันบานมันกินด้านซ้ายนะครับ แต่ข้างต้นไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ก็คือตอนคลิปนี้หลักๆก็จะมา มาถ่ายคลิปประตูเลยละคลิปไอ้เปลี่ยนกรล็อกประตูเลยแหละครับ นี่ก็เป็นของใหม่ที่เราเปลี่ยน ไม่เชิงของใหม่หรอกครับก็ก็เป็นของที่ใช้งานได้อยู่ก็มาเปลี่ยนให้ลูกค้า ตามงบประมาณนะครับ ซ่อมตามอาการอ่า จะได้ป่ะเลื่อนได้หรอ ครับเลื่อนขึ้นขึ้นลงก็โอเคแล้วครับใช้งานได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอถ่ายด้านในก่อนนะเดี๋ยวขอถ่ายตัวล็อกด้านในก่อนปึ๊บอ่า อ่า แล้วก็เซตกุญแจล็อกดูก่อน อ่าได้แล้ว โอเคนะครับแน่นนะครับลองดึงลองดึงเลยครับลองดึง อ่าครับเรียบร้อยนะครับแน่นเปรี้ยใช้งานได้เหมือนเดิมเลยครับกุญแจใหม่เนาะกุญแจใหม่ อ่าโอเคเรียบร้อย นี่นะครับด้านใน นี่นะครับใบนี่นะครับ
ใบมันเสียไหม
ใบมันเสียแล้วนะครับผมก็ต้อง
มันฉีกเลยพี่
นะครับเพราะว่าใบมันจะ
ใบมันฉีก
ค่อนไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งใบมันฉีกหมดแล้ว ประคองกันไปนี่นะครับใส่กุญแจชุด ก็ไม่ใช่ของใหม่นะครับแต่พอใช้ได้นะครับเนาะกุญแจดีกว่าเดิมเยอะ นี่ครับ ล็อกได้โอเคแล้วนะครับผม อ่าคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนเนาะวันนี้เนาะ ก็โอเคครับคลิปหน้าเจอกันครับผมครับสวัสดีครับผม